อ้าวครับมากันต่อเลยนะกับ part ที่สองนะครับของเกม Metal Slug หก นะครับ โอ้อะไรเนี่ย ก่อนฉากนี้ก็เคยเปิดฉายให้ดูแล้วนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าตอนนี้ ผมก็มาลองเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งก็ยังไม่ตอนนี้ผมยังไม่ตายครับตอนนี้ Continue ศูนย์ Death ศูนย์นะครับ คะแนนเลยเป็นอย่างนี้ครับ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบคะแนนนะครับ ก็ลองอะไรวะลองพยายามเล่นดูครับก็ โอเคครับต้อง ต้องมีความพยายามในการเล่นมากครับฉะนั้น ถึงจะผ่านถึงจะผ่านวิกฤตการณ์อย่างนี้ไปได้ครับ โอ้โห แม่งดูสายอย่างนี้ไอ้ไอ้เฮียนี่แม่งเกงหาย <laughs> ยืนกระดึบกระดึบเมียอยู่เออเออเออเคิม ด่านที่สามเลยครับ ครั้งนี้หนึ่งด่านหนึ่งปาแล้วครับตอนนี้เพราะตอนนี้ยาวมากทีเดียว ตัวละครก็คลากเหมือนเดิมนะครับตัวละคร ข้างก่อนเป็นมาข้างก่อนเป็นมาโก้นะครั้งนี้เป็นคลากครับ นี่ครับ shotgun กับ heavy shotgun ฮะจะเป็นปืนแบบ อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นปืนอย่างเงี้ยคนล็อกกระปังเข้าไป ยิงกันไปตู้มทีเดียว โอ้ยถ้าวันนี้ shotgun จะเป็นยิงนั่นเล็กใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้มันเหี้ยเกินไปยิงอย่างนี้เลยครับ โคตรเกรียนเนี่ยปืน ไอตัวนี้สามารถยกได้เหมือนกันนะครับ เซเดเอ็กโคเคยบอกไปแล้วว่าเป็นปืนยังไงนะครับ เฮ้ย ปังรับรับรับลืมไปเก็บมันดีกว่า เซเดนอีโค shotgun ปืนลูกซองนะครับ กระสุนปกติจะมีสามสิบนัดแต่ในในอย่างนี้ก็จะเป็นแค่สิบนัดเองนะครับ อะไรของเมือง ไอซัด เก็บระเบิดไปก่อนนะครับ อุ้ยผลไม้เอาอะไรของมึง ยกแม่ง โอเคครับผมรู้ดิซ่อนทั้งหมดเลย โอ้โหเล่นเกมนะครับทั้งหมดเจ็ดปีแล้วเนี่ย ยังไม่เคยไม่ตายสักครั้งเดียวครับ เจ็ดปีตั้งแต่ผมเลยวะ สามเลยผมอายุสามเอ้ยเจ็ดปีเหรอ เอ้ยแปดปีนี้ปีนี้ปีที่เก้าปีนี้ปีที่เก้านะเฮ้ยเฮีย อะไรมึง ปีปีที่เก้าตั้งแต่ผมอายุห้าขวบนะครับ ตอนนี้ก็สิบสี่ปีแล้วนะ ปีนี้เข้าปีนี้เข้าสิบสี่ครับปีนี้ นะครับ ปึ้งไอ้เหี้ย เอ้ยไปดีกว่าเว้ยไม่อยากตายวันนี้ โอเคครับไปโอ้ไอ้นี่ถุยเลย โอ้ไอตัวเนี้ยตัวดีครับ ถ้าจับมันมันจะดูดเราทันทีครับเราไม่ให้เขาดูดครับเพราะกูล็อกครับ ดีการล็อกทีเรื่องอย่างนี้ล็อกอย่างนี้ครับ ล็อกห่าอะไรห่าอย่างเงี้ยวะ เกียนสัตว์ ทำเป็นเกตก็ลองทำเองแล้วกันนะอ้าวเฮ้ย ชิบหายแดกแม่งอะ ด้วยนี่มันจะไม่เกี่ยวครับจะไม่ดูดจะเป็นสีสี สีม่วงอาเบะนะครับ กลุ่มเซนโดรนใช้สีนี้ทุย ไม่เกี่ยวคนละเรื่องกันเลยเกมนี้ shotgun ยังคงเหมือนเดิมครับ Flame Shot ได้ใช้แล้วตอนนี้ จากก่อนที่ไม่ได้ใช้เลยเลยครับ เฮ้ยเอียลบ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 อือหือเออโห What the fuck เผาแม่งให้หมด Molotov Cocktail เงี้ย Flame Shot ผมไหม้ทีเดียวครับ ร้อนแรงทีเดียว อะไรของมึงอะไรของมึง shotgun สองนัดแป้ง drop shot สิบนัดนะครับ ที่ผมบอกไว้แล้วกันท้ายเป็นปืนก็ไม่ปืนนะครับ กูก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้ ไม่เสียงไม่เหมือนวะ เสียงไม่ให้ด้วยเสียงกู เสียงคนไม่ให้เฮ้ยเอ้ยสัตว์เอ้ย โว้ย ช่างเถอะ กู walk through นะ ข้างก่อนข้างก่อนก็ตายโคตรเยอะ ตายอีกครั้งก็ได้วะ รอบหน้าจะจะไม่เป็นคลาสจะเปลี่ยนตัวบ้างนะที่เป็น อื่นนะครับ ที่เปลี่ยนตัวบ้างนะเป็นมาโก้นะครับ เล็งต่อเล็งตัวต่อไปแล้ว คะแนนตอนนี้สี่ล้านนะครับตอนนี้ ชู machine gun เป็นปืนเลยวะที่แบบ เป็น heavy machine gun ครับแต่มีสองกระบอกครับ จะเรียก two machine gun หรือว่า double machine gun ก็ได้นะครับตามใจคุณนะครับ ตอนนี้คุณแปดแล้วคะแนนโอ้ย ยกสบายในงานนี้ ปั๊มโหดเลย แอปเดียวห้าล้านตอนนี้ห้าล้านแล้วครับหก ห้าล้านหกครับตอนนี้ ปั๊มสบายเลย ผมจะไม่เรียกโดครับว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำพี่ออยครับ ครั้งนี้ ไอเนี้ยไอเนี้ยจะมาแบบ อ่าไม่หยุดเลยอะ จนกว่าอะไรวะ มันจะหมุนตัวไม่ไม่หยุดเลยครับเป็นเบเบดข้างหางเบเบด ลูกหางเบเบดไอ้เหี้ย แต่ว่ากูบอกว่าแม่งเหมือนจริงนะวะ ไอ้ครั้งแรกครับกูต้องเบเบดมาไอ้เหี้ย อันนี้มันหลายครั้งแล้วตั้งแต่ปีไหนไม่รู้อะ เกมนี้สร้างในปีสองพันสี่อะเพิ่งรู้เนี่ย แล้วได้ข่าวว่าเกมนี้ครับมันมันมาก่อนภาคสี่สามภาคสี่มันนานสุดแล้วครับ และปีและปีของเกมที่เกิดที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับถ้าคุณถ้าคุณได้ยินผมพูดคุณจะตกใจทันทีครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในปีสองพันยี่สิบแปดนะครับครั้งแรกครั้งแรกการ การต่อสู้ครั้งนี้ครับครั้งแรกเลย ตาขาที่แบบลุงได้ใจจริงๆ ปู่ได้ใจอันนี้ เขาเรียกปู่ละปู่ค้ากันตอนนี้ครับ แก่กันมากทีเดียว ถ้าถ้ามีมาโก้จริงก็ตอนนี้ก็หกขวบอยู่ครับตอนนี้ พ่อมาโก้เกิดปีสองพันห้านะครับ เอาไป และตัวนี้ครับเป็นหุ่นยนต์ที่บอสที่แข็งแกร่งที่สุดครับตอนนี้ ใน ภาคนี้ไอ้นี่แข็งแกร่งสุดละแม่ง กำจัดยากชิบหายเลย เฮ้ยไอ้นี่ปล่อยไฟฟ้าใช่ไหมไม่ให้ปล่อย ตูม แล้วผมขอบอกอีกปืนหนึ่งครับปืน super grenade นะครับที่ผมที่มาออกใน part แรกครับแต่ว่า ยังไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ super grenade เป็นปืนที่แบบ เป็นปืนอัดระเบิดนะ ยิงทีเดียวปุ้ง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 เลย พี่เกียรติอธิบายครับยังไงไม่รู้เลยฟ้าจะหมดสักทีเนี่ยบนพานี่ตูด นี่ก็ตายแค่หนึ่งตอนนี้ตายแค่หนึ่งเอง มันได้ปรับ easy ครับเป็น normal ทั้งหมดเลย อ้าวเวรกรรมผิดผิดจังหวะไอ้เหี้ย ผิดจังหวะ ไอ้สัตว์เอ้ย น้ำไม่ต้องระวังให้ดีน้ำครับเป็น ตัวนำไฟฟ้านะครับ ไอ้เหี้ยเออ คุณจะไม่ฉลาดสัตว์อ่ะ เปลี่ยนตัวมาโก้มาโก้มาโก้ครับเคยมาโคแม่งกาครับมาโคเหมือนกันครับ เฉพาะตัวนี้ไอไอมูโซโคนี่ช่างหัวแม่งครับ ไอมาโคหกเก้าโอโลช่างแม่งเหอะครับ มาเลยมากุโรซี่ ชื่อแม่งชื่อแม่งชื่อแม่งอิตาลีอะแต่ว่า เป็นคนอเมริกาครับเชื้อสายอิตาลี ที่รู้นี่คือดูวิกิพีเดียมา เฮ้ยเอาไปเอาไป เอาไปเฮ้ยโอ้ skill ตัวนี้ก็คือ ปืนเขาจะยิงแรงครับปืนนี้เขาจะยิงแรงมากเลยทีเดียว เฉพาะเฉพาะ pistol อย่างเดียวอื่นอื่นปกติหมดครับ เฮ้ยลืมไปที่นี้นั่งเออ หลับ ครับเปลี่ยนตัวครับเอรี่คาซาโมโตะ ลืมไประเบิดหมดอีกเหี้ย เอรี่คาซาโมโตะครับมี skill อย่างหนึ่งคือระเบิดเขาจะได้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะเป็น เจ้าแห่งระเบิดนะครับ Master of Grenade อย่างนี้ครับคำเทคนิคในการโยนระเบิดครับ ปิ้วอย่างคนเร็ว เคยเห็นเขาโยนนี้ไหมครับ vertical vertical throw bomb นะครับ vertical grenade แล้วก็ low grenade นะครับอย่างนี้ครับ กดลงซ้ายแล้วก็เนี่ย low grenade อย่างนี้ครับ high grenade จะเป็นอย่างนี้ครับ จบครับ speed grenade จะเป็นอย่างนี้ โยนโคตรเร็วเนี่ย และการที่เก็บเก็บระเบิดได้จะเป็นคูณสองนั่นนะครับ มาให้ดูต่อครับว่าถ้าไม่ตายให้เป็นยังไงนะครับ นี่มันเพิ่งโกรธเลยเนี่ยมึงเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ฮะไม่ตายเขาครับ ถีบโคตรสูงอะไรเงี้ย เป็นตัวมาตรฐานนะของเกมนะครับ สี่ตัวละครมาโก้ทาม่าแล้วก็ ฟิโอนะครับ เอลี่ด้วย อย่างอื่นแม่งแม่งไม่มีมาตรฐานนี่ฮะโกงเขาตลอด skill แม่งดีเกินเอี้ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว คนต่อไปครับ ทามาโรวิ่งทามาทามาริโคโรวิ่งทรีนะครับ จะเรียกว่าทามาโรวิ่งก็ได้นะครับ ทามาโรวิ่งจะมี skill ในการฟื้นรถถังนะครับ ในการขี่รถในการขี่รถถังครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีนะครับมีแค่นั้นแหละข้อดีของมันครับ ก็คุณต้องถังเก่งนะครับ ไอ้ทาม่านี่แบบ เดฟเยอะครับคุณต้องถังเก่งนะครับ โอ้ แล้วก็จบแล้วก็โจมตีเออถังแบบโคตรแรงเลย โจมตีแบบเออถังครับโคตรแรงตอนนี้ ส่วนเรื่องเวลาในเกมนี้ครับก็ กูไม่สนใจ เพราะกูไม่ได้จับแล้วตัวนี้